เอาละครับ สวัสดีครับ คุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bee Chilling ครับ คลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นคลิปแนะนำวิธีการเล่น Fiddlesticks นะครับ ซึ่งเป็น comp ที่ค่อนข้างเก่งมากๆเลยนะครับ ถ้าเราได้ในส่วนของเงื่อนไขครบในการเล่นนั่นเองครับหลักๆเนี่ยเราจะเล่นเป็น Bruiser นะ เล่นเป็น 6 เลยนั่นเองครับ แล้วก็หา carry เพิ่มบวก 1 จะเป็นตัวอะไรก็ได้นั่นเองครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเล่นแบบละเอียดละเอียดกันเลยนะ มาที่ช่วงของต้นเกมกันก่อนนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยเวลาผมจะเล่น Fiddlesticks นะครับ ก็คือเกมจะเสิร์ฟ Fiddle มาให้ตอนแรก ๆ เลยนั่นเองครับ 1 ตัวหรือ 2 ตัวเนี่ยมาให้เราก่อนเลยนะครับ แล้วก็ Direction ของเราเนี่ยเป็น Bruiser ต้นเกมนะครับ ได้ Bruiser มา 2 ดาวอย่างเงี้ยเพื่อนๆสามารถมาเล่นได้เลย แต่ถ้าได้ Techie ถามว่าเล่นได้ไหม ผมคิดว่าค่อนข้างอ่อนนะครับ ถ้าเราได้ frontline เป็น Bruiser แล้วก็ได้ Fiddle มา 1 ตัวเนี่ย เพื่อนๆสามารถ commit ได้นั่นเองครับ และถ้ายิ่งได้ตา Bruiser มานะ จังหวะนี้ด้วยเนี่ย ก็ force เล่นได้เลยนั่นเองครับ ต่อมานะครับมาช่วงของกลางเกมนะครับ ในช่วงกลางเกมเนี่ยเราจะเล่น slow roll ที่เลเวล7นะครับทำให้ 3 ดาวนั่นเองนะทุกคน ตัวที่เราจะทำนะครับก็คือกากัสมอร์ไคเซอร์ฟิดเดิลนะครับ และอีกตัวหนึ่งตัว carry นะครับก็คือเซนนาก็ได้ แต่ถ้าเซนนาออกไม่เยอะ หรือไม่มีแนวโน้มนะครับว่าจะ 3 ดาวเนี่ยเพื่อนๆไม่จำเป็นต้องแบบเก็บก็ได้นะ เพราะเดี๋ยวตอน late game เนี่ยมันสามารถไปเล่นตัวอื่นได้แทนนะครับ หลังจากที่มอร์ไคเซอร์กับฟิดเดิล3ดาวแล้วเนี่ยถือว่าเราสามารถขึ้นเวลได้แล้ว แต่กากัส3ดาวด้วยก็ได้นะ แทนมอร์ไคเซอร์ได้อยู่นั่นเองครับ แล้วก็เล่นเป็น6 Bruiser ไปเลยนั่นเอง มาดูในช่วงของ late game นะครับ ตรงนี้เนี่ยสล็อตที่เป็น carry นะครับ เราสามารถเล่นอะไรก็ได้ สามารถเล่นเซนนาก็ได้ถ้ามันออกเยอะ เพราะว่ามันเป็น Slayer คู่ด็อกเตอร์มุนโดนะทุกคน แต่ถ้ามันไม่ 3 ดาวเนี่ย ก็แนะนำให้เพื่อนๆเลือกระหว่างเออร์กอดกับซิกนะครับ ถ้ามีของ AD เนี่ยเพื่อนๆเลือกเออร์กอดได้ ถ้ามีของ AP แล้วก็เลือกซิกนั่นเอง ส่วนกาเลนเนี่ยจะเป็นตัวที่ในกรณีเพื่อนๆไม่มีตา Bruiser ให้ Fiddlesticks เนาะ เพื่อนๆเนี่ยต้องลงสล็อตนี้เพิ่มเป็นกาเลน แล้วก็หา mod ที่เป็น Bruiser ให้ Fiddlesticks นั่นเองครับในช่วงของ late game นะ แต่ถ้ามีตาเนี่ยมันจะเล่นได้ง่ายมากๆเลย ต่อมานะครับมาดูกันที่ไอเทมนะ ผมให้ priority ในส่วนของตา Bruiser เป็นหลักเลยนะ ถ้าได้เนี่ยจะดีมากนะ มันเป็นแบบ Tier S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  ในการเล่น comp นี้เลยด้วยซ้ำนะ แล้วก็ชิ้นต่อมาเนี่ยจะเป็น Arc Ang ก็ได้นะ2 Arc Ang ก็ได้ถ้าเรามีตา Bruiser แต่ถ้าไม่มีตา Bruiser เนี่ยก็เพื่อนๆสามารถออกเป็นดูดเลือดก็ได้นะ และไอเทม on เนี่ยจะเก่งมากๆกับ Biting Jew กับ Sniper Focus นะครับ ไอเทมอันอื่นๆ เพื่อนๆสามารถดูตามนี้ได้เลยนะครับ หลักๆก็คือใส่ให้ Fiddle ส่วน damage เนี่ยก็แล้วแต่ว่าเพื่อนๆได้ตัว AD หรือตัว AP เซนนาเออร์กอดหรือติกนั่นเองครับ มาดูต่อในส่วนของ Augment นะครับ KS นี่คงหนีไปไม่พ้นก็คือตรา Bruiser นะครับทุกคน และหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นพวก Portable Force Living Force แบบเนี้ยที่มันให้ในส่วนของไอเทม Artifact เพราะว่า Fiddle เนี่ยเราใช้ได้หลายอันเลยนั่นเองครับ และอันอื่นๆเนี่ยก็จะเป็นพวกแบบสามารถ Cooking Pot ทำตาได้หรือ roll ให้มันฮิตเร็วๆนั่นเองนะ เพราะว่าถ้าเราไม่มีตา Bruiser เนี่ยยิ่งฮิตเร็วเท่าไหร่แล้วก็มีโอกาสไปหากาเลนได้ mod Bruiser นั่นเองครับ ซึ่งผมก็ได้มีคลิปการเล่นให้ดูด้วยนะครับทุกคน แต่ก่อนที่เราจะไปดูกันนะครับ ผมฝากสปอนเซอร์ไว้ด้วยครับ หลังจากดูแล้วก็ดูกันไปแบบเพลินๆได้เลย และมาเริ่มกันเลยครับทุกคน ตรงนี้เนี่ยนะครับ เดี๋ยวมอนมัน drop ในส่วนของ Fiddle ให้ 2 ตัวเลยนะครับ ผมเลยเลือกที่จะ commit ในส่วนของ comp Fiddle เลยนั่นเองครับทุกคน มาดูกันที่ augment แรกเลยนะครับ เดี๋ยวเรา roll หาอันดีๆนะครับ ผม roll กานะครับไท fighter เนี่ยสามารถพอหยิบได้อยู่นะครับ ก็คือได้รับชิ้นส่วนไอเทม 2 ชิ้น แล้วก็เพิ่มขึ้น 1 ชิ้นในทุกการต่อสู้ที่ชนะอีกฝ่าย 5 ครั้งนั่นเองครับทุกคน แต่ตรงนี้เนี่ยได้ไอเทมไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ผมอยากได้ทำเป็น Arch Ang เนาะทุกคนถ้าได้เนี่ยมันจะดีมากๆ ตรงนี้ผมเลือกที่จะกดเลเวล 4 ไปเลยนะครับ และลงในส่วนของ Bruiser 2แล้วก็ Boom Bot 2นั่นเองครับทุกคน หวังว่าจะชนะได้นะ แต่มัน slam ไอเทมได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ตรงนี้เนี่ยเป็น Encounter ที่ได้ในส่วนของ Augment ที่เร็วกว่าปกติด้วยนะ สามารถเล่น tempo ได้เลยตั้งแต่ต้นเกมนะ ผมเลือกทำไททันไปก่อนนะครับ เพราะว่ามันคัดไอเทมอะไรไม่ค่อยได้เลยนะ ก็ทำให้ strong board ได้มากที่สุดนะครับ เพื่อที่จะได้สามารถขึ้นเลเวล7ไปเล่น solo ได้ง่ายๆนั่นเอง และรอบนี้นะมาเจอคนเล่น Marksman นะมีกุนซูนะครับ หยิบเป็น Augment Approach นะ ไม่รู้ผมไหวหรือเปล่า โอเค ไม่ไหวครับทุกคน หยิบอันนี้มาแล้วแพ้นี่คือซวยจัดนะ ผมคิดว่าแบบหยิบมันน่าจะได้อันดีๆ แล้วเราก็สามารถ slam ไอเทมได้แบบดีๆไปเลยอะ่ะ มันจะได้แบบชนะได้รัวๆนะ กลายเป็นว่าซวยเลยทุกคน ไม่ชนะนั่นเองครับกลับมาที่รอบของเราครับ ผมเลือกทำ Gunblade แล้วก็ห้อยดาบไปเลยแล้วกันนะ อย่างที่ผมบอกครับ ผมมีในส่วนของ augment นั้นน่ะ แล้วผมไม่ชนะนี่คือหนักนะทุกคน และรอบนี้นะครับ มาเจอคนเล่น Street Demon นั่นเองครับ ตอนแรกอะผมจะรอเป็น Arch Ang เว้ยทุกคน แต่มันไม่ได้ไงไม่ได้ก็ต้องเล่นแบบนี้แหละโว้ย อย่างน้อยต้องเอาชนะกลับมาให้ได้บ้างนะ ถ้าไม่ได้นี่คือเท่ากับเรา down augment แรกเลยนะครับบิว Fiddle ก็ไม่ได้ดีเลยนะ อันเนี้ยมันพอที่จะทำได้ดีที่สุดแล้วนะ โอเคชนะแล้วครับทุกคน ต้องชนะ 5 ครั้งนะ ถ้ามา snowball ได้รัวๆเนี่ยมันจะเก่งมากครับ ตรงนี้ก็คือ ด็อกเตอร์มุนโด2ดาวแล้วนะ และรอบนี้นะครับมาเจอคนเล่น Nitro นั่นเองครับ มีในส่วนของไอเทม Sunfire แล้วก็เปิด Nitro ไว้ 3 นะ Robot แค่ 12 นะ ผมคิดว่าผมน่าจะไหวนะครับ ตรงนี้ ดูด เอาวะนักดูดในตำนานมาละ ใครมันจะไม่เล่นวะ Fiddle ออกแพรแบบนี้ถูกปะ ดูด เอาวะ ได้อยู่ครับชนะไป ตรงนี้ผมเลือกกด P level ไปเลยเพราะว่าไม่สามารถขายทำ10 บาทได้นะครับ มาดูของในวงล้อนะครับ เป็นไอเทม 2 ชิ้นแบบนี้ค่อนข้างดีมากๆ โอ้โห แต่มันไม่มีอะไรดีเลย ผมเลยเลือกหยิบล็อตนะครับ แม่งเป็นตัว 1 บาทด้วยนะ แต่ได้เป็น 2 ล็อตครับ มันไม่มีอะไรดีอะเราต้องการอาร์คแองนะครับ เดี๋ยวเรามาดู augment อันที่ 2 กันนะครับทุกคน โอเค เป็น augment ลุงด้วยแล้วมีตา Bruiser ด้วยนะ แบบนี้ไม่หยิบไม่ได้ครับ เพราะว่าตา Bruiser เนี่ยเก่งมากๆกับ Fiddle นั่นเอง มันจะทำให้เราสามารถ cap board ได้ดีมากๆที่เลเวล7ตอนเราโซโลก็คือเป็น6 Bruiser เลยนะครับ แต่ถ้าไม่ได้เนี่ยมันจะแอบเล่นยากนิดนึงนะครับ ต้องไปหากาเลนสร้าง mod Bruiser ตอนช่วง late game ก็เลยแนะนำแบบยังไงมีตา Bruiser เพื่อนๆก็ต้องหยิบนะครับทุกคน แล้วตรงนี้เนี่ยผมได้คาวการ์ดมาด้วยก็ใส่ให้ไอ้นี่ไปแล้วกันนะ ดรมุนโดครับดีที่สุดแล้วนะ อันนี้ผมก็มาวางแผนนะว่าเอ้ยจะเล่นตัวอะไรบ้างในบอร์ดของเรานั่นเอง จริงๆเนี่ยเราสามารถเล่นคอกมอรอไปเปลี่ยนเป็นเออร์กอตก็ได้นะ หรือจริงๆเนี่ยจะเป็นเซนนาก็ได้ เพราะว่าเซนนาเนี่ยก็เป็นในส่วนของ Slayer คู่กับด็อกเตอร์มุนโดด้วย แต่ว่ามันจะ ไม่เก่งเท่าตอนได้เออร์กอตนั่นเอง แต่ก็ยังพอเล่นได้เพราะว่ามันโซโลที่เลเวล7เหมือนกันครับ รอบนี้มาเจอคนเล่น Street Demon ครับทุกคนเป็นจิงไอเทมแปลกๆนิดนึง ผมคิดว่าผมน่าจะไหวนะ เออ จริงๆเนี่ย Fiddle เนี่ยถ้ามันฮิตมันจะเก่งมากเว้ย มันยังไม่ฮิตเนี่ยแหละ อุตส่าห์แพ้นะ ถ้าฮิตคือแบบ เราน่าจะชนะอีกฝ่ายได้แบบรัวๆ ตรงนี้ผมชนะมา 2 ต้องชนะมา 5 นะ มันจะ สามารถแบบกลับมา streak ได้ อุ้ยแล้วตรงนี้ โอ้โห โดนครับ จิงไททันทุกคนแพ้ไปเลยนะ โอ้เสียดายชนะแพ้ชนะแพ้อีกแหละ หนักจัด มาดู augment อันที่ 3 นะครับ เดี๋ยวเรา roll หาอันดีๆนะ Cooking Pot ก็สามารถพอหยิบได้อยู่นะ แต่ผมอยากได้ combat เก่งๆ อันนี้ผม scout ดูว่า เอ้ยผมจะหยิบตาหลิวดีเปล่านะ เพราะว่ามันจะได้เป็นแบบอะไรอะทำ Boom Bot เพิ่มได้ แต่ว่าคิดว่า เอ้ย roll แล้วกันช่างมันนะครับ หาอันดีๆ โอเค ผมหยิบเป็นขวาแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมต้องการในส่วนของไอเทมที่เป็น Best in Slot แต่เปิดมาแม่งก็ยังไม่มี tier ทำอาร์คแองไม่ได้นะครับ ตานี้บอกเลยว่าดวงโคตรซวยนะ สาเหตุที่ผมหยิบเป็น component อันนี้มานะบัฟเฟ่เนี่ย เพราะว่ามันจะสามารถเลือกไอเทมเราได้ พอมันจะ combo กับ augment แรกครับทุกคนที่มันจะแจกไอเทม มันก็วน loop เราก็เลือกไอเทมได้ best in slot เรื่อยๆ แต่ตรงนี้เนี่ยโคตรซวยเลยแม่งไม่มีอาร์คแองทุกคน หนักจัด โอเค คนนี้เขาเล่นเป็น Loot Street นะครับทุกคน augment อันที่ 3 เราอีกอันนึงเนี่ย เป็น Plumbing Up ก็ได้ Attack Speed นะ มันก็ยังพอได้อยู่ครับ เพราะว่า comp เราเนี่ยตีค่อนข้างช้า Fiddle เนี่ยมันตีช้าอยู่แล้วเนาะ ก็มีตรงนี้ก็ช่วยได้นิดนึงครับ ซึ่งเราก็เล่น backline carry ที่เป็น Attack Speed ด้วยก็ได้อยู่ได้อยู่ไม่แย่ ตรงนี้ชนะมาก็ไม่มี Econ ได้เปิด Bruiser แต่หนักจัดอยู่นะตานี้ และคอกมออัพเป็น 2 ดาวครับฟิดเดิลนี่คือหน้าโลมากเวลหน้าทุกคนให้มันแบบ ฮิตๆอะ2ดาวแล้วจะดี เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามอน drop อะไรให้เรานะ ตานี้เนี่ยจริงๆถ้าผม Big Spike ได้ผมน่าจะได้ไอเทมแบบบ้ามาก ตรงนี้มีเซนนาแล้วผมขายไปก่อนนะ เพราะว่ายังไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยจะได้อะไร เนี่ย ถ้ามันยังเปิดไม่ได้ tier อีกเนี่ยน่าจะหนัก โอเค ผมได้ tier สักทีนะ เปลี่ยนเลยเป็นของเลยเปิดอีก ไม่มีโอเคเปิดอีกโอเคนึกว่าจะไม่ได้นะ ถ้าไม่ได้คือผมคิดว่าผมน่าจะด่าเกมนั่นแหละ <laughs> โอเค ตรงนี้ก็ ไททันคัดให้ใครดีเนี่ยทำซันไฟไปก่อน ไททันนี่น่าจะรอ ตัว เดนิกตันนะทุกคน มีกันเบดตรงนี้ผมคิดว่าไม่น่าใช้กันเบดแล้วกับไททันแม่งทุบแม่งเลย โอเคได้เป็น ตีโกฟได้อยู่นะทุกคนใส่ไปก่อน จริงๆเนี่ยตีโกฟต้องใส่ตัวแทงนะ แล้วก็ลานวิปใส่ให้คอกมอนะครับ ต้องสลับกันนะ อันนี้คือผมเล่นไม่ทันนะทุกคน แพ้ปะเนี่ย มีอาร์คแองแล้วนะ โอเคยังดีนะยังชนะ ผมนึกว่าผมจะแพ้นะครับ ตอนนี้ผมเล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่ด้วยนะครับ ถ้าเล่นดีๆนี่น่าจะ โอเคกว่านี้เยอะเลย ผมกดเลเวล6ไปเลยนะครับ แล้วก็ได้ในส่วนของมอเตอร์ไคเซอร์มานะครับ สามารถได้เทคกี้ได้ด้วย และรอบนี้นะครับมาเจอคนเล่นอาเฟ2กุนซูแล้วด้วยนะ เล่นเป็นแวนการ์ดนั่นเอง frontline ไม่รู้ผมไหวหรือเปล่า ผมขอสเกลอาร์คแองซะหน่อย สาเหตุที่ผมจะเล่นเซนนาด้วยเพราะว่าเดี๋ยวดูนะทุกคนมันน่าจะออกมาค่อนข้างเยอะเลยแหละนะ ไหวไหมเนี่ยชนะแพ้ชนะแพ้ตามสูตรหรือเปล่า โอ้โห โอ้โห อย่างหนักเลย <laughs> เมื่อไหร่ผมจะชนะ5วะเนี่ย แต่รอบนี้นะครับมาเจอคนเล่นเซรีครับ ตรงนี้ผมเริ่มเก็บเซนนาไปแล้วนะ เพราะผมคิดว่าผมอาจจะต้องเล่นน้องช่วย มันออกตัวแรกแล้วนะครับ เซรีเป็นกุนซูกันเบสครับทุกคนตรงนี้ อุยเซรีโดนดูด แต่เขามีดูดเลือดอยู่ ไม่รู้เราไหวหรือเปล่า น่าจะไหวนะ ปึ๊บ โอเค ชนะไปครับ มาดูของในวงล้อกันนะครับ เราเลือกหยิบเป็นโชแกตละกัน เพราะว่าเราจะได้เป็น6 Bruiser ด้วยนะ กลับมาที่รอบของเราครับ ได้ไอเทมสักทีแล้วทุกคน นี่ โอเค ผมขายคอกมอไปเลย เปิดแม่งตรงเนี้ย เอาไอเทมอะไรดี จีใส่ให้นี่ไปก่อนละกัน หยิบเป็นทำวอร์มอกนะครับ เพราะว่า Bruiser วอร์มอกนี่คือ combo คอมจอยนะ ยังเปลี่ยนไม่ได้ยังเปลี่ยนไม่ได้ มันต้องไปเปลี่ยนตอนเลเวล7นะครับ เล่นเป็น6 Bruiser ไปก่อนครับ แต่รอบนี้นะมาเจอคนเล่น เซรีเซนจูนี่ครับ โอ้โห อะไรวะเนี่ย เลเวล7มี2ตัวละเกมโคตรเสิร์ฟ ตัว CC แน่นอนนะตรงนี้ ไหวหรือเปล่าเราเนี่ย เราเพิ่งได้ item ชิ้นเดียวเองนะ จากการชนะ5ครั้ง ดูด ดีหน่อยมีโชแกต อึดจัด โอเค ชนะไปครับ ต้องค่อยๆขึ้น7แล้วนะ แล้วก็ไป solo roll ให้ฮิตเร็วๆครับ ค่อยๆ up level ไป และรอบนี้นะครับ มาเจอคนเล่นจิน ตัวจิน IEGS ไม่รู้ว่าจะไปเล่นอะไรนะครับ หวังว่าจะชนะนะตรงนี้ทุกคน ถ้าชนะได้เนี่ยจะดีมากๆนะครับ เอาวาตีครับ โอเค ตรงนี้ก็ชนะไปครับ ดีหน่อยชนะ3 win streak มีเงินอีคอนบ้างนะ เดี๋ยวตรงนี้ครับผมจะเลือกรีเมคในส่วนของอาริสตานะครับ เพราะว่าที่ถอดของผมโคตรน้อยนะ ผมรีเมคแล้วกันผมขี้เกียจเปลืองที่ถอดของอีก เพราะว่ามันจะได้ที่ถอดของแค่อันเดียวเนอะต่อรอบครับ ซึ่งยังไงเนี่ยผมก็ต้องถอดของอันนี้ออกไปอยู่แล้ว ไม่ด็อกเตอร์มุนโดก็ดาเลียสไม่ก็รีเมคเนี่ยมัน ผมใช้ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ตานี้นะ เดี๋ยวดูกันว่ามอน drop อะไรให้เรานะครับตรงนี้ ฟิดเดิลแม่งแพ้ตั้งแต่แบบ stage 2อะมันไม่ฮิตครับ โอ้โหพลาดมาก ถ้าแบบฮิตเร็วนี่คือผมได้ value augment แรกแบบจุกๆเลย แต่ตรงนี้ผมน่าจะหมดปัญหาเรื่อง item ไม่ตรงได้แล้วนะ โอเคเซนนาแบบนี้ผมเล่นเลยนะครับ โลเลย โอเคเซนนา2ดาวนะ อยากได้ฟิดเดิล2เซนนาออกอีกแล้วครับ โอเค ดาเรียนนี่ผมรีเมคเลยนะ โอเคฟิดเดิลพึ่ง2ครับตรงนี้ ถอดของด็อกเตอร์มุนโดทิ้งไปนะ โอเคอันนี้ใส่ให้ด็อกเตอร์มุนโด ใส่ให้มอร์เดไคเซอร์นะครับ เพราะว่า มันจะเป็นไอ้นี่ทุกคน3ดาวเหมือนกัน เราเล่น solo roll level 7เนาะ อันนี้ผมทำโชว์จีนนะครับ แล้วก็เปิดของเอาอะไรดี เอาเป็นดาบละกันนะ เราทำ IE ตอนแรกจะทำเป็นดีคอแต่ผมคิดว่ามันแบบ ห้องนี้มันเล่นเป็นไอเนี่ยทุกคน เป็น AD เยอะผมไม่ทำดีคออยู่แหละ ไหวไหมเนี่ย โอ้โห ไม่ไหวทุกคนแพ้ไป ยังแพ้อยู่เลยนะ <laughs> หนักอยู่หนักอยู่ กลับมารอบของเราครับ เรามา roll ต่อ โอเค มีฟิดเดิล และรอบนี้ครับ มาเจอคนเล่นในโตเซรินะครับ ผมวางฝั่งนี้ผมน่าจะโดนซีซีหรือเปล่านะ คนนี้มีเลยในตันแล้วด้วยบ้าจัด ไหวหน่อยไหวหน่อยโอเคโดนซีซีครับ ดูด ชนะบ้างเฮ้ยอเมนแรกอ่ะ <laughs> ดีๆหน่อย โอเคชนะไปครับตรงนี้ กลับมารอบของเราครับมอร์เดไคเซอร์โลต่อครับโอเคได้กากัสกับ เซนนานะ ผมเอาอาริสตาออกดีไหม เอาจาริสออกแล้วกันนะ อาริสตามันค่อนข้างอึด passive มันดีนะแล้วก็ผมเล่นเซนาด้วยไปนะครับเพราะว่ามันได้คู่ DVD คอปกากัสเนี่ยแหละผมก็เลยเล่นแต่จริงๆเนี่ย ถ้าเพื่อนๆไม่ได้รวยมากเพื่อนๆ ฟิดเดิล3แล้วก็ขึ้นไปหาก่อนก็ได้อยู่นะตรงนี้ผมเล่นแก้ขัดไง มันก็ได้อยู่อ่ะไม่แย่ แล้วมาเจอคนเล่นเป็นสตรีทเดมอนมีก่อนแล้ว บ้าเลยบ้าเลยเขาเล่นเป็นเลนก้าครับโดนล้วงโดนล้วงโอ้ย โอ้โดนตี มีอาร์คแองแล้วโดนตีโอ้โหโคตรสวยเลย <laughs> อันนี้คือโคตรสวยนะ ไม่ไหว แพ้เลย เดี๋ยวมาดูของในวงกันนะครับว่าเราจะหยิบอะไรนะผมเอาอะไรดีเนี่ย ล็อตละกันนะครับทำ spark นะเพราะว่าเราจะได้มีเฉดนะครับ โอเคแล้วมอเตอร์ไคเซอร์2ครับ ซื้อมอเตอร์ไคเซอร์ก่อนโล มีไม่ได้ออกบ้างไหมเนี่ย ทำ spark ไปก่อนทำ spark ไปก่อนแก้ขัดแก้ขัด และรอบนี้นะครับมาเจอเซริไนโตอีกแล้วครับเซจูนี่2ดาวมี50โกด้วยโอ้โห แล้วงี้ผมวางตรงนี้ผมโดนซีซี รัวๆหรือเปล่า โดน2ซีซีทุกคนโอ้ my god เฮ้ยแต่ว่า ไหวไหม ดูด โอ้ย โอ้โหไม่ไหวทุกคน <laughs> โอ้โหหนัก แพ้ไปครับ กลับมารอบของเราครับซื้อฟิดเดิลไว้แล้วก็โลโอเคฟิดเดิลโทเก็ต2ครับ น่าจะหยุดแล้วปะหยุดก่อนหยุดก่อน และรอบนี้ครับมาเจอคนเล่น สตรีทเดมอนมีแบร์แล้วก็มีเอ็กซ์คูชันเนอร์ให้ไอ้นี่ด้วยทุกคน สมิล่าหมายก็ ผมไหวไหมเนี่ย แบนโคตรแรงเลย ตรงนี้เขาติดแทงนิดนึงนะ โทเก้ผม2แล้วอะวอร์มอกเลย ฟินเลย โอเคไหวอยู่ครับตรงนี้ชนะไปครับ ชนะ1เข้ารอบมอนครับโอ้โหไม่มี win streak อีกอะ ตรงนี้ซื้อมอร์เดไคเซอร์กับอาริสตา2ดาวครับโลต่อ โอเคมอร์เดไคเซอร์ออกครับได้อยู่ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามอน drop อะไรให้เราอยากได้ RDD อ่ะไอ E ได้ไหมหรือแบบรีเดมก็ได้ครับ ถ้าเปิดไม่ได้คือหนักอยู่ โอจินรีเดมไหมโอ้โหไม่มีครับ เอาเป็น damage แล้วกัน IE เนาะโอเคเซนนาครับเซนนาออกแล้วฟิดเดิลออกครับใกล้แล้วนะ ผม roll ไปเลยแล้วกันครับตรงนี้ อุ้ยโอ้โหออกแบบ โอเคเซนนา3ครับ ฟิดเดิลอุ้ยก่อนออกแต่ว่าเซนนามันฮิตไปแล้วนะ ผมทำ IE ไปเลยกันนะครับถ้ามันแบบก่อนออกก่อนเร็วๆเซนนายังไม่สาเนี่ยผมเล่นก่อนแน่นอนนะแต่ตรงนี้มันฮิตไปแล้วไง ก็เล่นได้อยู่ครับ และตรงนี้มาเจอเป็น Marksman Vanguard ครับฮิตหมดแล้วด้วยนะเวล9ด้วยโอ้โหอ๋อมี level up ผมไหวไหมเนี่ย เลือดแบบบึ้มๆ แต่ผมจนแล้วนะ เพราะว่าผม roll แบบดีมากครับมอร์เดไคเซอร์ก็ไม่สามครับกลับมารอบของเราครับเพิ่งชนะรอบที่2ป่ะชนะ โอ้โหชนะ10 ครั้ง ทำรีเดมไปเลย เสียดายถ้าชนะรัวๆเนี่ยบอกเลยว่า บ้าเลยครับเพราะว่ามันเป็น combo augment แรกกับ augment component buffet นะ เสียดายเสียดายแต่รอบนี้ครับมาเจอคนเล่นมิดฟอร์จูนครับ ออร่า2ดาวที่เลเวล8ด้วยว่ะอะไรวะเนี่ย อุ้ยมีเพนโดล่าเบนด้วยจะทำ4 บาท3ดาวเอาเปล่า ดูด แล้วก็วางฟิดเดิลเนี่ยวางให้ตรง carry เขานะมันจะมีโอกาสดูดอีกฝ่ายนะครับ โดนง่ายนั่นเองตรงนี้ก็ชนะไปครับยังไหวอยู่นะ กลับมารอบของเราครับมอร์เดไคเซอร์ขาดตัวเดียวหน้า roll จัดนะและรอบนี้ครับมาเจอคนเล่น เซรีในโตนั่นเองตัวซีซีอีกแหละ จริงๆเก็บกากัส3ก็ได้นะทุกคนแต่กากัสมันไม่ค่อยออกไงผมน่าจะแบบเงินน้อยเกินไปอ่ะตอนนี้ผมน่าจะเอาแค่มอร์เดไคเซอร์แล้วก็ไปแล้ว ไหวเปล่าตรงนี้เนี่ยโดนสเกลกุนซูปะทะสเกลอาร์คแองครับ โอ้ยซีซีดูดโอเคเซรีมันมาให้ดูดพอดีเว้ยชนะไปครับ มาดูของในวงกันนะครับว่าเราจะเอาอะไรอยากได้คูบุโกะ ได้คือดีเลย ได้ไหม โอเค ยังดีนะยังได้ครับ แถมยังได้บัมเบิลด้วยนะทุกคนมาครับตรงนี้เราแคปใหม่เลยน่าจะเอาอาริสตาออกนะ เพราะว่าเซนนามัน3มันต้องมีด็อกเตอร์มุนโดครับผมกดเวลไปเลยดีกว่ามั้ง อยากแบบ strong board อะ เวลเลยแล้วกัน โอเคครับโลโอ้โหมอร์เดไคเซอร์3ครับ ลงยูมิไปก่อนไม่เกี่ยวแต่ว่าได้อยู่ผมอยากชนะรัวๆจะได้ของครับ ได้คิดหมดแล้วแบบนี้น่าจะได้อยู่นะ เดี๋ยวรอถอดของครับถอด ของกากัดให้ ไอ้นี่ทุกคน คูบุโกะนะครับ ฮิตแล้วฮิตแล้วอึดจัด น่าจะไหวครับดูด ชนะครับ จนหน่อยไม่เป็นไรน่าจะอยู่เวลนี้แหละ และมาเจอในส่วนของเวล10ครับเล่นเป็น marksman ครับ Preparation ด้วยวะ Prepare ตัว4 บาทบ้าจัด อีกสล็อตหนึ่งนี่ต้องเป็น ตัวดีวีนีคอมนะจะเก่งมากทุกคนตรงนี้ผมยังหาไม่ได้ครับ ไหวไหมน่าจะไหวนะโอเคดูดชนะไปครับ comeback แล้ว คอมนี้เนี่ยมันได้ค่อนข้างง่ายเว้ย Fiddle นะทุกคนถ้ามีตา Bruiser อะ เล่นแคปเซนนาโลกากัส3แทนมอเตอร์ไคเซอร์มันได้หมดเลยโอเคเราได้เลอเน็กตันครับแบบนี้ บอกเลยว่าดีจัดเพราะว่าเลอเน็กตันเนี่ยเป็น Overlord ครับ ให้มันกินมอเตอร์ไคเซอร์ไปเลย บอกเลยว่าบ้าเลยถ้ามันได้กินมอเตอร์ไคเซอร์เลือดเยอะ3ดาวด้วยครับเดี๋ยวมาดูกันครับว่ามอน drop อะไรให้เรานะ หาทีมกรุ๊ปอีกสักอันจะแจ่ม เปิดของเลยครับ ถอดของก่อน ตรงนี้ให้ใครดีเนี่ยคูบุโกะหรือเลอเน็กตันดีอยากได้อันไหนดี เอาเป็นคูบุโกะแล้วกันครับของตรงนี้ เอาอะไรดีจริงๆมันค่อนข้างโอเคหมดแล้วนะ ผมหยิบสเตปฟ้าแล้วกันครับให้ไอ้นี่ไปปากัดขึ้นเวลได้ลงป๊อปปี้บ้าเลยเพราะว่าได้คู่ไซเบอร์บอสด้วยแล้วก็คู่แบชั่นเลเนกตันด้วยนะครับตรงนี้บอกเลยกิน มันกินหมดเรา เลือดบึ้มบ้านครับเลเนกตัน ไหวไหมเนี่ย โดนยิงแต่ไม่ติดแทงนะน่าจะได้อยู่ครับ ปึ๊บโอเคชนะอยู่ โอเคสแมช เหลือ2คนสุดท้ายแล้วด้วยนะทุกคน นี่แล้วได้ของโอ้โห เปิดได้ตามใจชอบ หยิบอะไรก็ได้อะหยิบหมัดดีกว่า เปิดได้แบบอะไรติดกรุ๊ป ออร่า2ดาวครับคนนี้แต่รอบนี้ครับมาเจอเซริในโตแบชั่นเดโมเวล10บาจัด ไหวปะเนี่ย ไหวหน่อย ดูด ตรงนี้ผมอยากกดเวล10แล้ววะ น่าจะไหวชิวนะดูเขาแบบ ติดแข็งเราแบบเยอะมากครับชนะไปกลับมารอบของเราครับตรงนี้น่าจะไม่มีอะไรค่อยๆกดเลเวลไปครับ มาเจอกันต่อครับ เขาเรเนกตัน2ดาวนะผมไหวไปเนี่ย ดูดครับหายไปเลย ต้องโดนยื้อ ชนะเปล่าโอ้ยแปลกๆว่ะ ดูดโอเคยังได้อยู่ครับ ไปลุกแล้ว ของในวงตรงนี้มีกาเลนกับมีคูบุโกะนะทุกคนเอาอะไรดีวะเนี่ย จริงๆผมว่าผมหยิบไอ้นี้ได้นะ หมัดทำ GG อันหนึ่งได้แต่ว่าคูบุโกะมันอะไร มันมาไง เพื่อมันแบบ จะได้ฮิตตรงนี้ผมกดเลเวลไปเลยนะเพราะผมคิดว่าผมน่าจะ บิ๊กสไปได้ครับได้เป็นป๊อปปี้ได้เป็นแบชั่นด้วยโอเคโย คูบุโกะ2หน่อยโอเคแล้วคูบุโกะ2ครับมาแล้ว นี้ใส่ให้ เรเนตันไปแล้วกันมีเรเนตันแพรใน shop ด้วยครับมาดีเวล9แล้ว เขาวางเซจูนี่ตรงกลางนะครับเขาวางแบบ CC อ่ะ น่าจะไหวนะผมมีคูบุโกะ CC แล้วครับ นี่ไงเอา CC ไปก่อนดูดไหม แต่ไงผมก็โดนทีหนึ่งเนอะเขามีวาวอ่ะทุกคน ดูดแรงจัด เลือดเป็นล้านเลยว่ะ โอเคครับชนะไป หนึ่งตันโลครับ ฮิตหน่อยฮิตเปล่าโอเคไม่มีป๊อปปี้แพ้ด้วยนะล็อกไว้เล่นๆแต่ว่ามันจะเป็นไฟท์สุดท้ายแล้วหรือเปล่านะทุกคน โอเคตรงนี้ผมน่าจะโดน CC เต็มๆนะ โอ้โดน2 CC ครับทุกคน เอเนเนตันนี่คือไหวไหมนะมี GN แล้วด้วยนะ แรงจัด ไหวครับตรงนี้โอเคชนะไปครับ เอาวะเลเนตันที่ โอเคตรงนี้ชนะไปครับโอ้โห ฟิดเดิลที่แพ้แบบตั้งแต่ stage 2อะ นึกว่าแบบจะไม่ได้เล่นนะอันนี้คือ spot มันได้นะครับแต่ว่ามันฮิตช้าไปหน่อยก็ยังพอเล่นได้ครับ ยังไงก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับเจอกันใหม่ Richmanshop no1เรื่องเติมเกมเปิดเติมเกมใหม่ Teamfight Tactics Mobile ในราคาสุดคุ้มถูกกว่าเติมเองแน่นอนสามารถเติมได้ทั้งในเว็บและ LINE พร้อมบริการตลอด 24 ชั่วโมงเติมเกม Teamfight Tactics Mobile บนเว็บซื้อแพ็คที่ร่วมรายการรับไปเลย Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้เลยพร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมายยิ่งเติมยิ่งลดแบบนี้ต้อง Richmanshop เท่านั้น